ผมเจอมันละ มึงปล่อยพระธิดาออกมา ทุกคนพระธิดานั่งร้องไห้อยู่นะ เนี่ยของที่มึงต้องการอยู่นี่
กูไม่เจอ
มึงอย่าทำอะไรเขา มึงมาเคลียร์ปัญหาของมึงนี่ดีกว่า นี่ของที่มึงต้องการ
โยนมา
ไม่ได้ มึง
กูก็ไม่ให้มึง
กูให้แล้ว อ่ะ
เฮ้ย มึง
ไอ้ขุน มึงจะพานางไปไหน เอ้า
มึงเอามา มาตรงนี้ มาวางให้กู มาวางให้กู
ปล่อยนางมา สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกๆ ท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็กนะครับผม วันนี้พี่ๆ ครับ ผมได้ทำตามที่พี่ๆ FC หลายคนคอมเมนต์มานะพี่ๆ นะ ซึ่งมันก็เป็นความคิดที่ดีเลย ผมได้ทำการไปที่ร้านทำสร้อยพี่ๆ นะ และผมเอาสร้อยของเมืองลับแลเนี่ย เอาไปให้เขาดูเป็นแบบอย่าง แล้วให้เขาทำของปลอมหรือว่าก๊อปขึ้นมาอีกอันหนึ่งพี่นะ ผมให้เขาก๊อปขึ้นมาอันนี้ เพื่อจะเอาไปให้ไอ้ขุน ผมก็คงคิดว่ามันคงจะได้ผลนะ เพราะว่ามันก็เนียนเหมือนกัน ผมเอาไปเทียบกับของแท้แล้ว เอาไปเทียบกันคือแบบว่าแทบจะเหมือนกันทุกอย่าง อาจจะมีตำหนินิดหน่อย แต่ว่าต้องบอกว่า เป็นของปลอมทุกคนนะ อันนี้เป็นของปลอมนะพี่ๆ นะ นี่ ของปลอม ผมให้ทำแค่หัวนะพี่นะ ผมไม่ทำสาย เพราะว่ามันต้องการแค่หัวตรงนี้ หัวอันนี้มันไม่ต้องการสายพี่ๆ นะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ที่คอมเมนต์แล้วก็ให้เรามีทางออกอีกหนึ่งทางพี่ๆ นะ ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวผมจะลองเอาสร้อยปลอมอันนี้ ไปให้ขุน แล้วก็จะขอเจอตัวภรรยาน้องชาย ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ไหนพี่นะ ถ้ามันไม่เอาภรรยาน้องชายออกมา ผมก็จะไม่ให้มัน ผมจะไม่ให้มันพี่นะ ทุกคนครับ จะมีเสียงเหมือนมีการใช้เครื่องยนต์เลื่อยไม้หรือเปล่า ดังมากจากภูเขาฝั่งนู้นเลยพี่นะ สะท้อนเข้ามาฝั่งนี้เลย เดี๋ยววันนี้ผมขอกำลังใจจากพี่ FC ด้วยให้ผม ได้ตัวภรรยาน้องชายกลับไปให้น้องชาย ตอนนี้แยกย้ายกันหาพี่นะน้องชายผมก็ไปหาอีกทาง ผมก็มาอีกทาง แต่เหมือนใหญ่จะ เข้าไปเยี่ยมครอบครัวดวงดีหรือเปล่าที่พ่อดวงดีตอนนี้ น่าจะอาการสาหัสแล้วก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไร รอดยากวินะผมบอกเขาหลายก็ใหญ่ไปแล้ว ใหญ่ก็คงจะไปบอกดวงดีแล้วว่าให้ทำใจนะประมาณนี้พี่ๆนะ โอเค ทุกคนหนีความตายไม่พ้นครับผม ถึงเวลาก็ต้องไป อาจจะเป็นเพราะเวรกรรมหรือ เรื่องของโชคชะตาชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันพี่ๆไปครับพี่ๆเดินทางไปหาไอ้ขุนกันเดี๋ยวจะเอาสร้อยปลอมอันนี้ไปให้มันพี่นะ ไป ครับ ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่ามีเสียงเลื่อยไม้เนี่ยดังลั่นป่าเลยพี่นะ โห สนั่นป่าเลย เดี๋ยว ผมจะ ตามหาไอ้ขุนนะจะไปหาไอ้ขุน มันบอกผมว่า ให้ผมมาที่นี่ เพื่อจะเอาของมาให้มัน ซึ่ง มัน ไม่ไว้ใจเราแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ผม ไปกับน้องชายนะ แล้วพลาดท่าให้มันนะ ไปบอกมันว่ามาคนเดียว แต่จริงๆเราไปกันสองคน แรงมันเยอะมากพี่ๆแล้วมันก็ฉลาดมาก มันฉลาดจริงๆนะ ทุกคน ตอนนี้ ป่าที่ผมอยู่เนี่ยดูค่อนข้างจะวังเวงแล้วก็ทึบมาก ด้านหลังผมก็จะเป็นแบบ หินล้วนพี่นะ เป็นหินล้วนเลย ตอนนี้ผมแม่อยู่ถิ่นของไอ้ขุนละ ผมแม่ถึงจุดที่มัน ใช้พื้นที่ในการหลบซ่อนตัวแล้วพี่นะ ผมรู้สึกได้นะ ว่ามันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากผม ไอ้ขุน ถ้ามึงอยู่แถวนี้มึงออกมา กูเอาของมาให้มึงละ ของที่มึงต้องการ กูเอาของมาให้มึงแล้วมึงออกมา ถ้ามึงอยากได้ของมึงเอา ภรรยาน้องชายกูออกมาด้วย ไอ้ขุน กูเอามารอมึงแล้วกูไม่อยากเสียเวลามึงรีบออกมา เร็วๆ โอเคทุกคน จะนั่งรอมันตรงนี้สักครู่ให้มันออกมาหาผมนะ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่า ผมเข้ามาเหยียบถิ่นมันละ มันอยู่ในพื้นที่ของมันละที่มันกบดานอยู่ เสียงนกร้องฝั่งโน้นทุกคนนะ นกร้องฝั่งโน้นไม่รู้ว่า เป็นเสียง นกที่เจอพวกอะไรบางอย่างหรือเปล่า นกอะเวลามันเจออะไรบางอย่างอะมันจะร้องดังมาก มันจะร้องแบบตกใจหรือมันแบบร้องไล่ให้แบบไอ้สิ่งนั้นออกไป แล้วก็รวมถึงทั้งเสียงเหยี่ยว เสียงเหยี่ยวดังมากพี่นะเสียงนกเหยี่ยวทุกคนฟังนะ ดังมาก โอเคทุกคน ผมจะ รอไอ้ขุนนะ รอไอ้ขุน ตรงนี้ ถ้ามันไม่มา ผมจะเข้าไปหามันเอง แต่การที่ผมเข้าไปคนเดียว ลึกๆเกินไป ในป่าแบบนี้ มันอาจจะเหลี่ยมใส่ผม โดยการที่ แย่ง ของชิ้นนี้ไปแล้วก็ไม่เอาภรรยาออกมา ผมไม่รู้ว่ามันต้องการแค่อันเดียวหรือเปล่า หรือมันต้องการ ทั้ง3อย่าง3เส้นเลย เพราะตอนนี้ สร้อยนี้มันมีอยู่3เส้น ของเจ้าบุญช่วย ผู้นำเมืองลับแลยึดเก็บไปแล้ว ตอนนี้ อยู่ที่ น้องชายผมหนึ่ง ที่เมืองลับแล2จากเจ้ากอลัมก็ไม่มีแล้ว ผมนั่งไปก็ระแวงไปนะกลัวมันจะมาตลบหลัง พี่ เหมือนมีคนกำลังแอบมองอยู่พี่ด้านล่างนี้ ไอ้ขุน ถ้ามึงออกมา มึงไม่ต้องแอบ กูมารอมึงแล้วมึงไม่ต้องแอบมึงออกมา ออกมาเถอะ กูเอาของมาให้มึงแล้วไอ้ขุนออกมา เสียงเหมือนกระดิ่งคอของพวกสัตว์หรือวัว มันดังมาจากด้านล่างตีนเขานี้นะ ไม่รู้ว่ามีใครมาเลี้ยงไว้หรือเปล่า แต่มาเลี้ยงวัวที่นี่ไกลมากแบบนี้ผิดปกติมากพี่ๆ ไอ้ขุนมึงออกมา มึงไม่ต้องแอบ กูเอาของมาให้มึงแล้วเนี่ยมึงดูนะ ของที่มึงต้องการอยู่นี่มึงออกมาอยากได้มึงออกมา ทุกคนครับ ผมแปลกใจทำไมมันไม่ออกมามันกลัวอะไรวะมันคิดว่าผมหลอกมันหรือเปล่า มันคิดว่าผมมาสองคนหรือเปล่า ไม่เป็นไร ไม่ออกมาใช่ไหม ผมจะรอจนกว่ามันจะออกมานะ ถ้ามึงรู้ว่ากูมาแล้วมึงเอาภรรยาน้องชายกูออกมาด้วยคุณ แล้วมาคุยกันมาเอาของที่มึงต้องการไป กูจะรอมึงตรงนี้แหละคุณ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าไอ้คุณจะออกมานะจะโผล่มาหาผมนะพี่นะ ผมไม่รู้ว่า มันรู้ทันหรือเปล่า ที่ผมทำของก๊อปขึ้นมา แต่มันคงเป็นไปไม่ได้นะมันจะเก่งแบบนั้นคงเป็นไปไม่ได้พี่ มันยังไม่ทันได้สัมผัสเลย แล้วก็ ร้านทำขึ้นมาแบบว่าเนียนมาก เทียบของจริงคนนะเทียบแล้วมันเหมือนกันมากๆเลยพี่นะ เหมือนกันจริงๆนะแต่ผมแค่ไม่เอาสายนะผมเอาแค่หัว ผมต้องเสียเงินทำเจ้าตัวนี้ หลายบาทอยู่นะพี่นะ หลายบาทอยู่ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ออกมานะ แต่ผมสัมผัสหรือว่ารู้สึกได้เลยนะว่าผมอยู่ถิ่นมันแล้ว ผมเข้ามาที่ของมันแล้ว เวลานกร้องทีไรเนี่ย ผมจะแบบ รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาเรา แต่ก็ไม่โผล่ออกมานะพี่นะมันกำลังซุ่มๆดูๆเราอยู่ ทุกคนครับ ผมขอขอบคุณ <coughs> ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเรา ผมอ่านเมนต์แล้ว ผมก็ดีใจ แล้วก็มีกำลังใจ ในการทำคลิปเรื่อยๆ พี่ๆหลายคนคอมเมนต์มา น่ารักมาก ดีมากๆผมอ่านแล้วผมแบบยิ้มในใจนะพี่ๆนะ ยิ้มเลยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้พี่หลายคน มีความสุขแล้วก็อินไปกับเรา ลุ้นไปกับเรา ขอบคุณพี่ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม แล้วก็คนที่อวยพร ก็ขอให้สิ่งที่คุณอวยพรนั้นกลับไปหาตัวคุณ ร้อยเท่าพันเท่าทุกคนนะ ทุกคน นกเหยี่ยวสองตัวมันกำลังบิน ไล่กันอยู่พี่ บินหาอาหารไม่รู้ว่า มันเจออะไรหรือเปล่า ร้องลั่นป่าเลยพี่นะ ตัวใหญ่มาก เอาเป็นว่าถ้ามี อะไรแปลกๆผมจะเริ่มถ่ายดูอีกครั้งเพราะว่าแบบนี้มันอาจจะไม่มีอะไรมันอาจจะน่าเบื่อ แต่ที่ผมถ่ายแบบนี้เพื่อ ถ้ามันโผล่มา ผมจะได้ กด ถ่ายมันทันเห็นมันทัน ไม่อย่างนั้นผมจะไม่เห็นมันนะพี่ๆนะ ไป รอดูไอ้คุณกันพี่ๆนะครับ ตอนนี้ ผม เดิน มาหาไอ้ขุนนะพี่นะ ผมเดินมาหามันเลยนะผมไม่รอละ เพราะว่า เหมือนผมจะรู้สึกได้ว่ามันกำลัง ซุ่มดูผมแล้วมันก็มาแถวนี้ด้วยพี่นะ ทุกคนครับผมคิดว่า มันคงจะเชื่อนะว่าสร้อยมันสร้อยจริงนะ แต่ผมกลัวมันจะเลี่ยมใส่ผมนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก่อนนะ พี่ๆครับ ทำไมที่นี่มันเป็น ป่าไผ่ที่โล่งมากพี่ๆนะโล่งจริงๆนะ โล่งเหมือนไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เหมือนผมเดินบนยอดเขา ที่มีแต่ต้นไผ่ล้วนทุกคนนะ ต้นไผ่ล้วนๆเลย โล่งโจ้งมากพี่ๆ โล่งโจ้งมากจริงๆนะ ตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขาที่โล่งมากอะ มันเป็นข้อดีนะ มันทำให้เราอะเห็นมันได้ชัด เห็นมันได้ชัดเลย ไอ้ขุน ถ้ามึงอยู่ตรงนี้มึงออกมา มึงออกมาเอาของที่มึงต้องการได้ละ กูไม่อยากเล่นเกมกับมึงละ กูว่ามันตลกว่ะ ออกมาได้ขุน นะ กูเอาของมาให้มึงแล้วเนี่ย มึงรออะไรวะ ออกมาดิ มึงรออะไรวะขุน ออกมาดิวะ ขุน มึงออกมาดิวะ ฮะ มึงจะแอบทำไมวะขุน ออกมา ดีไหมทุกคน ได้ยินเสียงมาละ มึงอยู่ไหนวะ ฮะ อยู่ไหน เฮ้ย พี่ๆ ผมเจอมันละ มึงปล่อยพระธิดาออกมา ทุกคน พระธิดานั่งร้องไห้อยู่นะ นี่ ของมึงต้องการอยู่นี่ มึงเอาตัวนางออกมาก่อน มึงทำอะไรนางวะฮะ
ให้กูก่อน มึงอย่ามาเล่นกับกู
มึงปล่อยมา มึงปล่อย
ของกู
มึงปล่อยนางออกมาเนี่ยของที่มึงต้องการอยู่นี่
กูไม่เจอ
มึงอย่าทำอะไรเขา มึงมาเคลียร์ปัญหาของมึงนี่ดีกว่า นี่ของที่มึงต้องการ
โยนมา
ไม่ได้ มึงปล่อยเขาออกมาก่อนกูจะให้มึงกูสัญญา กูคำไหนคำนั้น
มึงคิดดีๆมึงอย่ามาตุกติกกับกู
คน มึงจะทำอะไรวะมึงปล่อยเขาออกมา
มึงเอามา
นี่ไงของที่มึงต้องการเนี่ยมึงจะเอาอะไรอีกวะเนี่ยกูให้อยู่แล้ว
มึงจะให้กู ใช้คาถา จัดการอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ
ไอ้คน นี่ไงที่มึงต้องการกูเอามาให้มึงแล้ว เฮ้ย มึงปล่อยนางออกมาก่อน
กูต้องได้ของกูก่อน เอาของกูมา
พี่ครับผมจะต้องโยนให้มันนะมันยังไม่ทำร้ายพระธิดานะ
มึงมากับใคร
กูมาคนเดียว มึงปล่อยตัว พระธิดามากูโยนให้มึงเลย คนละครึ่งทาง
กูไม่เชื่อมึง ลุกขึ้นมา
มึงอย่าทำอะไรเขานะเว้ย
มึงไม่ให้ของกู กูก็ไม่ให้มึง
กูให้แล้วอ่ะ
เฮ้ย มึง
ไอ้คน มึงจะพานางไปไหนเอ้า
เอามาตรงนี้มาวางให้กู มาวางให้กู
ปล่อยนางมา
มึงจะไปไหน
ปล่อย เอาของมา ปล่อย กูให้ของไปแล้ว
อยู่ตรงไหน
มึงก็คำหาดูสิตรงพื้นน่ะ
เฮ้ย มาตรงนี้ไง เฮ้ย มึงจะเข้ามากูเห็นแล้วถอยไปมึงถอยไป
มึงปล่อยนางมา
กูไม่โง่
คนหมายความว่าไงวะ ฮะ คน ไอ้คน มึงปล่อยไว้
ไอ้โง่
เจ้าเล่ห์ยิบหายพี่ ผมว่าแล้วมันเหลี่ยมใส่ผม ไอ้คน มึงมันหลอกผมพี่ มันหลอกผมพี่มันหลอกผมจนได้
กูถึงจะให้มึง
กูมีเส้นเดียว มึงปล่อยมา พี่ๆ มันหลอกผมนะ มันพาภรรยาน้องชายผมหายไปเลย แล้วมันก็บอกให้ผมเอามาให้ครบสามเส้น มันจะปล่อยตัวไป มันรู้ได้ไงมันมีสามเส้นพี่ๆ แสดงว่ามันต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับสร้อยนี้อย่างมากเลย มันถึงรู้ว่ามีถึงสามเส้นพี่ๆ ไม่เป็นไร ผมให้ไปก็ของปลอมเหมือนกัน โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมว่าผมเสียท่ามันละ ต้องขอโทษพี่ๆ FC ด้วย ผมจะกลับไปหาน้องชาย ไปบอกพรานหาร ให้มาจัดการมันอีกครั้ง ผมเสียท่ามันจริงๆ ต้องขอโทษพี่ๆ FC ด้วย ผมไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันมันพี่ๆ นะ มันเหลี่ยมใส่ผม ไปทุกคน กลับไปหาพรานหารกัน